สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และก็ทุกๆคอมเมนต์นะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Right Seer Tarot และ To Love Reading Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ Five of Pentacles ใครคนนี้คือคนที่เขาทำให้คุณเสียใจ ผิดหวังเศร้าหมองนอนร้องไห้ และตัวของเขาเองก็เจ็บปวดเสียใจอย่างมากไม่แพ้กัน มีความรู้สึกนึกคิดมากมายนะ ที่อยู่ในหัวใจคนคนนี้ ที่เขายังไม่เคยบอก ไม่เคยแสดงออกให้คุณได้รับรู้ สิ่งที่คุณได้รับรู้เนี่ย ในความเสียใจที่เขาแสดงออกมา ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ตรงหัวใจอย่างที่เขารู้สึกนึกคิดในเวลานี้ Ten of Cups คนคนนี้ คนที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ กรณีที่หนึ่ง คนคนนี้เป็นคู่รักคู่แฟน เป็นสามีเป็นภรรยา เป็นพ่อของลูกคุณเป็นแม่ของลูกคุณนั่นเอง ที่ตอนนี้เกิดปัญหาระหองระแหง ทะเลาะเบาะแว้ง บางคู่บางกรณีแยกกันอยู่ แยกทางจากกัน รอที่จะเคลียร์นะ หรือว่ารอที่จะไปเซ็นใบหย่า ความรู้สึกเนี่ย ที่เกิดขึ้นตอนนี้ เขาเจ็บปวดเสียใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาคิดถึงคุณสุดหัวใจคิดถึงครอบครัว อยากจะกลับมา ทำให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบดังเดิม กรณีที่สอง ใครคนนี้เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีภรรยาอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้ว แล้วคุณเนี่ย ดันตกไปอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มาทีหลัง รักซ้อน ตัวสำรอง ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ดี แต่ในนาทีนี้ตอนนี้ทั้งคุณและเขาเสียใจกับสถานการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้า Ace of Swords เขากำลังคิด นอกจากความคิดถึงแล้ว เขากำลังจะจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้น เขาเลือกคุณ คนเดียวที่อยู่ในหัวใจ อยู่ในสมอง เป็นพันธนาการที่ไม่สามารถลบลืมออกจากหัวใจ ออกจากสมองได้เลยคือคุณ เขารู้คำตอบละ คนเดียวเท่านั้นที่เขาไม่มีวันจะปล่อยให้หลุดมือคือคุณ เขาจะกลับเข้ามามั่นคงชัดเจน ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขามากมายแค่ไหน คุณคือตัวจริง คุณคือเจ้าของหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียว The Empress เขามองคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เพรียบพร้อมสมบูรณ์แบบ เหมาะสมมากที่จะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตเคียงข้างกันตลอดไป หรือในความหมายเนี่ย คุณนั่นแหละเป็นแม่ของลูกเขา คุณนั่นแหละเป็นผู้หญิงที่เขาอยากให้มาตั้งท้องลูกของเขา มาเป็นภรรยาของเขา เป็นครอบครัวกับเขา คุณคือผู้หญิงในฝัน สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างในทุกสถานภาพ เป็นคนรักที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกที่ดีได้ ก็มองคุณเป็นคนที่มีคุณค่าต่อใจอย่างมาก The Sun ไม่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นกรณีใดก็ตาม คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจเนี่ย เขากำลังจะแก้ไขจัดการ ทำให้ปัญหานี้ผ่านพ้นไปได้ คุณจะพบคำตอบที่คุณพึงพอใจ คำตอบนี้นะ จะเป็นคำตอบที่คุณสุขหัวใจอย่างมากที่สุด คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับความรักความสำคัญ ได้รับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ได้รับความชัดเจน ได้รับความรักจากเขาอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดเลย ว่าคุณจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ มาอยู่ในสถานภาพนี้ได้ หากเป็นกรณีแรกนะ ที่คุณกับเขาเป็นแฟนกันเป็นคู่กันแล้วมีมือที่3เข้ามา เขาจะเลือกคุณ เขาจะเลิกลาตัดจบตัดใจกับทุกคนเลยที่อยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะเลือกคุณเพียงคนเดียว หรือหากเป็นกรณีความรักความสัมพันธ์ที่ คุณอาจมาทีหลังนะ แต่เขาจะเคลียร์ตัวเอง ไปจัดการสถานการณ์ที่คาราคาซัง หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่แยกกันอยู่กับคู่ชีวิต แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า เขาจะไปเคลียร์ตรงนี้ไม่ให้คาราคาซังอีกต่อไป คุณจะมีโอกาส คุณจะสามารถเป็นตัวจริงของใจ เป็นตัวจริงของชีวิตเขาได้ จะมีแสงสว่างอยู่ปลายทางนะ จะมีความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ในความรักครั้งนี้เกิดขึ้น Six of Swords สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจากวันนี้ไปจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ คุณจงมั่นใจนะ วันเวลาที่ยาวนานจากนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เขาจะไม่ยอมให้เงียบแล้วก็จืดจางจางหายกันไปจากชีวิตแน่นอน คุณสำคัญกับเขานะ เขาอยากกลับเข้ามาทำให้เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น และก็มีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว หรือใช้เวลาอยู่ร่วมกัน2ต่อ2เพื่อปรับความเข้าใจ ทำให้ความรักความรู้สึกอยู่ในบรรยากาศที่สุขสดชื่นหอมหวาน Nine of Wands ใครคนนี้ที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปและ เขาคิดถึงคุณ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณโดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำเจรจา คำพูดที่คุณให้กำลังใจ คำพูดที่คุณเคยให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดก็ตาม เขาจดจำไม่เคยลืม เขาอยากกลับมานะ เป็นคนสำคัญ อยากให้การกระทำคำพูดของคุณเนี่ย เหมือนไฟที่ทำให้เขาอบอุ่น หรือเป็นไฟที่ทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตต่อไปได้ ม้าพยศละ เขาจะไม่อยู่นิ่งเฉยอีกต่อไปละ จะเดินทางมาหา จะติดต่อสื่อสารมาหา หรือว่ามาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกัน Three of Swords ความเสียใจน้อยใจ เจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม กรณีแรกคู่ของคุณเขานอกกายนอกใจ มีกิ๊ก มีชู้ มีใครก็ตามที่มาแทรกแซงในความสัมพันธ์ หรือกรณีที่สองเป็นตัวคุณเองที่มาทีหลังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องรอคอยเพื่อที่จะเป็นตัวจริง หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่หมดหวังละ มองไม่เห็นอนาคต ความเจ็บปวดในหัวใจที่เกิดขึ้นกับคุณครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Judgment หากคนคนนี้เขากำลังรอหย่าขาดจากคู่เดิม คุณจะได้เห็นทะเบียนหย่าของเขาอย่างแน่นอน เขาจะหย่าขาด เขาจะโสดสนิท เขาจะให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่ชัดเจน บอกใครต่อใครในสังคมนี้ได้ ว่าคุณกับเขาคบหากันฉันสามีภรรยา หรือหากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะ คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่รักคู่แฟนที่เขายังไม่จริงจัง ยังไม่แต่งงานมั่นหมาย หรือว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรส มีเกณฑ์อย่างมาก การกลับเข้ามาเคลียร์ครั้งเนี้ย จะได้แต่งงานมั่นหมายหรือจดทะเบียนสมรสกัน เขาจะให้คำพิพากษาตัดสินความรักครั้งนี้อย่างยุติธรรมกับคุณ Ten of Wands ใครคนนี้ที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ คือคนที่เขาทำให้คุณหนักใจ ทุกข์ใจ อยู่ในสถานการณ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณเหนื่อยใจกับเขามันเนิ่นนาน เหนื่อยใจกับปัญหาที่ใหญ่มากๆ และคุณก็ไม่สามารถเลยที่จะคิดหรือตัดสินใจแก้ไขใดๆได้ เขาเองเป็นคนสำคัญที่จะต้องจัดการความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่ มีปัญหานะ ความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองต้องยอมรับ ต้องเลือก หรือต้องกลับมานะ เพื่อชัดเจนว่าจะให้ทิศทางความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางใด The Emperor โอ้ The Emperor ไพ่ตรงกันกับ The Empress คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่แท้กัน จะได้ครองคู่ เป็นครอบครัว แต่งงานมั่นหมาย เป็นสามีภรรยา เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกซึ่งกันและกัน คนคนนี้แหละ เขาจะทำให้คุณได้รู้แหละว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และคุณสำคัญกับชีวิตเขามากเพียงใด เขาจะแสดงความเป็นผู้นำ จะแสดงความชัดเจนว่าเขาจะเลือก และจะชี้ชัดในความรักครั้งนี้ ให้คุณอยู่ในจุดที่คุณจะพึงพอใจอย่างมาก คนคนนี้มีพลังงานคนทางไกลด้วยนะ อาจเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ มีพลังงานคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติดก็เป็นไปได้ Two of Swords ใครคนนี้ที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาสับสนลังเลใจนะ เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าคุณเจ็บปวดกับเขามาเยอะ เขาทำให้คุณเจ็บมากมายเลยอะเสียเวลามันนาน อยู่ในความไม่ชัดเจน เนี่ย หรือว่าครั้งหนึ่งอะนะ คุณเหมือนกับถูกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันลุมถึงเนี่ยนะ ผ้าที่ปิดตาคุณคือคุณไม่สามารถที่จะมองเห็นปลายทาง ไม่สามารถที่จะมองเห็นแสงสว่างและความสุขกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เลย เขาจะมาเปิดผ้าปิดตานี้ออก เขาจะทำให้คุณมั่นใจมั่นคงว่าเขาจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือหรือทำให้คุณเสียใจอีกต่อไป Two of Pentacles โลกสองใบ คนคนนี้เขามีโลกสองใบ คือคุณกับใครคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นฝั่งไหนก็ตามนะ คุณอาจเป็นแฟนเขาเป็นภรรยาเขาแล้วเขามีกิ๊กเป็นมือที่3หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มาทีหลัง เขามีคู่เดิมอยู่แล้ว สถานการณ์โลกสองใบนี้จะจบสิ้น เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือเพียงคนเดียว คนคนนั้นคือคุณ ความไม่แน่ใจ ความสับสนลังเลใจที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าสุดท้ายหนึ่งเดียวคนคนนั้นที่เขาจะเลือกคือคุณ เขาจะกลับเข้ามาขจัดความสับสนลังเลใจหรือความไม่เชื่อใจที่คุณมีต่อเขาให้หมดสิ้นไป Nine of Swords คนคนนี้เขาเสียใจนะ ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเครียดกดดันในความสัมพันธ์ คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ คุณไม่รู้จะทำยังไง ก่อนนอนเนี่ยนะเนี่ยหมอนอยู่ข้างๆก็นอนไม่หลับข่มตาไม่ได้ นั่งร้องไห้ บางวันคุณร้องไห้จนเผลอหลับไปอ่ะ คุณไม่รู้ว่าคุณจะแก้ไขจัดการกับปัญหานี้ได้ยังไง คุณไม่รู้เลย รู้เพียงแต่ว่าคุณรักเขา คุณเลือกที่จะรอ รอให้เขาเคลียร์ว่าเขาจะเอายังไง หากคุณเป็นแฟนเขาเป็นคู่รักเขาเนี่ย คุณก็ได้แต่รอได้แต่ภาวนาว่าขอให้เขาคิดได้ ขอให้เขาตั้งสติได้ มารักครอบครัวรักลูกรักเมีย กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ เลิกกับมือที่3ไป เลิกกับกิ๊ก เลิกกับชู้ไป นะ ความเจ็บปวดของคุณที่คุณอดทนทุกสิ่งทุกอย่างมา คุณกำลังจะได้รับคำตอบ เป็นคำตอบที่คุณจะพึงพอใจ เป็นคำตอบที่คุณจะมีความสุขยิ้มออกยิ้มได้ Eight of Swords สถานการณ์ที่คุณเคยเครียดอย่างมากกับคนคนนี้กำลังจะจบหมดสิ้นไป ตอนนี้ชีวิตเขาที่ไม่มีคุณ ชีวิตเขาที่ห่างร้างไกล ชีวิตเขาที่คุณถอยออกมานะ เขาคิดถึงคุณสุดหัวใจและเขาก็รู้คำตอบแล้วว่าชีวิตเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เขาขาดคุณไม่ได้ เขาจะไม่ยอมให้ตัวของเขาเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้าหรือความรักไม่ชัดเจน เขาจะต้องทำความรักความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจน จะทำให้คุณมีแต่ความสุข ไม่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ความทุกข์เศร้าเสียใจอีกต่อไป The Hermit ใครที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจตอนนี้ เขานิ่งเงียบนิ่งเฉยไปค่ะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้ส่งข่าวสาร ไม่ได้ส่งข่าวคราวมานานละ หรือเป็นคนที่คุณกำลังรอคอย การติดต่อสื่อสาร กำลังรอคอยการตัดสินใจของเขาอย่างใจจดใจจ่อ ความนิ่งเงียบของเขานี่แหละ เขากำลังไปคิดทบทวนและตัดสินใจ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วนะ แสงสว่างเรืองรองรอบกายเขาเต็มไปหมด เขากำลังตัดสินใจที่ทางที่ถูกต้อง ตัดสินใจที่ทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า เป็นคนที่สำคัญกับชีวิตเขามากมายแค่ไหน ความนิ่งเงียบกำลังจะจบสิ้น เขากำลังจะกลับเข้ามา กำลังจะกลับเข้ามาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหน คุณสำคัญเพียงใด และจะเคลียร์ปัญหานี้ ให้เป็นไปในทิศทางที่คุณนั่นแหละ เป็นคนเดียวที่จะอยู่ในชีวิตเขาเคียงคู่กับเขาต่อไป The Chariot คนคนนี้เป็นพลังงานคนทางไกลนะ อย่างที่ไพ่ก่อนหน้านี้บอกไป อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ความห่างไกลนี้กำลังจะสิ้นสุดจบลง หากแยกกันอยู่ หากแยกกันเพื่อไปทบทวนหัวใจ ตอนนี้เขาทบทวนหัวใจทุกสิ่งทุกอย่างแหละ และสิ่งที่เขาตัดสินใจที่จะทำคือขี่ม้าไวกลับเข้ามาหาคุณค่ะ ขี่ม้าไวกลับเข้ามาเคลียร์ ทำให้ความห่างไกลสิ้นสุดจบลง Ace of Wands เขาจะมาลงหลักปักฐานชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเขา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น อดีตที่ผ่านมานะ เขาอยากให้คุณให้อภัยและลบลืมมันไปซะ หากแม้ลบลืมไม่ได้ แต่ก็ขอให้โอกาสและมองเขาด้วยหัวใจที่มั่นใจอีกสักครั้งเถิด มาครั้งนี้เขาจะจริงจังอย่างมาก เขาเห็นคุณค่าของคุณละ เขาอยากซื่อสัตย์จงรักภักดี เขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่ปวดหัววุ่นวายจิตใจนะ เพราะสุดท้ายใครคนอื่นที่ไม่ใช่คุณน่ะ ก็ไม่ใช่พลังงานความรักที่จะทำให้เขามีความสุขอบอุ่นหัวใจได้เท่าคุณ King of Cups คนนี้ที่คิดถึงคุณสุดหัวใจเนี่ย เขารักคุณมากนะ เขารู้แล้วว่าคุณคือพลังงานของคู่แท้ความรักแท้ เขาจะกลับเข้ามามอบหัวใจให้คุณเพียงผู้เดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะตกใจ คุณจะไม่คิดว่าจะดีมากมายถึงเพียงนี้กับการตัดสินใจ กับคำพูดกับพฤติกรรมของเขา มีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เดินทางไกลท่องเที่ยวกันนะ ไปทะเล ไปน้ำตก ไปแม่น้ำเนี่ย อยู่ด้วยกัน2ต่อ2 มีความสุข อยู่ในสถานการณ์ที่จิตใจใสเย็น อารมณ์ดี อารมณ์เย็น เขาจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจ เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ให้กลายเป็นความสุขอย่างยิ่งใหญ่ The Tower การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดของคนที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจนี้กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ ไพ่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เขาคิดเรื่องนี้มานานละ และกำลังจะตัดสินใจเข้ามา คุณนะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรอรับ การติดต่อสื่อสารข่าวสารที่คุณกำลังรอคอย หรือข่าวสารที่คุณอาจจะช็อกหัวใจนะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้คุณอยู่ในทิศทางความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Creativity ความคิดสร้างสรรค์ คนคนนี้เขามีความคิดมากมายอยู่ในสมองเขาตอนเนี้ย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณดังเดิม อยากอยู่ด้วยกันนะ ครองคู่กันไปจนแก่จนเฒ่า พาคุณเดินทางท่องเที่ยว ไปเปิดโลกทัศน์ เจอสิ่งที่สวยงามอยู่ในบรรยากาศสุขสดชื่นหอมหวาน มีแต่ความคิดที่ทำให้คุณมีความสุขเต็มไปหมดเลยในสมองเขาตอนนี้ และคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่าเป็นแค่ความฝันน่ะ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ในเร็ววันนี้ Worthiness ความคุ้มค่า คุ้มค่ามากๆ กับความเจ็บปวดในอดีต ที่คุณทุกข์ทรมานจิตใจ เสียใจ น้อยใจ ผิดหวัง รอคอย เศร้าหมอง หม่นหมองทุกอย่างเลย การกลับมาครั้งนี้คุ้มค่ามากๆจริงๆ คุณจะได้รับสิ่งที่ตรงข้าม ดำกลายเป็นขาว มืดมนมีแต่แสงสว่าง มีแต่ความสุข สิ่งนี้นะคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุ้มค่ามากๆกับการรอคอย คุ้มค่ามากๆกับความเจ็บปวดเสียใจ การอดทนรอครั้งนี้นะ คุณจะได้รับความรักที่ชัดเจน ความรักอย่างมากมายที่สุด ความซื่อสัตย์ซื่อตรงจงรักภักดีเพียงหนึ่งเดียวจากเขา Emotional Freedom อิสระทางอารมณ์ ที่เคยทุกข์เครียด ที่เคยคิดมาก กังวลใจ นอนไม่หลับ ทุกอย่างจะถูกปลดปล่อย คุณจะมีความสุข คุณจะได้ปล่อยหัวใจไปตามความฝัน ปล่อยหัวใจไปตามจินตนาการที่เคยคิดหวังเอาไว้ เพราะทุกอย่างจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ อะไรก็ตามที่คุณมีความสุขเขาจะทำ อีกความหมายหมายถึงเขาจะแสดงอารมณ์รัก ความห่วงใย ความใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะปล่อยทุกอย่างตามหัวใจเลยต่อไปจากนี้เมื่อเขากลับเข้ามา เขาจะแสดงความรักที่ดีที่สุด ความรักที่ชัดเจนที่สุดให้คุณได้รับรู้ Sexuality เรื่องเพศ แน่นอนว่าเขารักคุณและเขาก็หลงคุณด้วย ทั้งรักทั้งหลงมาเต็ม เรื่องเซ็กส์เสน่หาราคะ 18 บวก คุณยังเซ็กซี่ในหัวใจเขาเสมอเลย เป็นหนึ่งเดียวที่ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะ เขาอาจจะเผลอไผลเผลอใจไปมีกิ๊กมีคนอื่นไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วว่าไม่มีใครหรอกที่เด็ดอยู่ที่คุณ หมัดเด็ดอยู่ที่คุณ ลืมคุณไม่ได้จริงๆ ทั้งรักทั้งหลงไม่มีใครเลยที่จะสู้คุณได้ ในเรื่อง 18 บวกเรื่องเซ็กส์นะ คุณดีที่สุด คุณ perfect ที่สุด หรือหมายถึงตัวคุณน่ะ ถูกใจเขาอ่ะ รูปร่างหน้าตาส่วนเว้าส่วนโค้งทุกสิ่งทุกอย่างนะ สุดท้ายแล้วคุณคือความรัก ความรักแล้วก็หลงอย่างมาก คือคนที่เขาไม่สามารถที่จะตัดออกจากชีวิต ตัดออกจากหัวใจของเขาได้เลย Luminosity ความส่องสว่าง จากวันนี้ไปนะ ความดีที่คุณทำ ความอดทนอันยาวนานที่คุณรอคอยเขา คนที่กำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจจะกลับเข้ามา ให้ความยุติธรรม ให้แสงสว่าง ให้ความชัดเจน ให้ความรักที่ดีที่สุด ให้เกิดขึ้นกับชีวิต เกิดขึ้นกับหัวใจของคุณ ตอบแทนนะ ความดี ตอบแทนความรักที่คุณมีให้เขาอย่างมากมาย คุณรักเขาไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดเพียงใด คุณพร้อมที่จะให้โอกาสให้อภัย และก็เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตามนะที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา ไม่มีวันที่จะเลิกลาตัดจบได้ นับตั้งแต่เวลานี้ เคราะห์กรรม อุปสรรคปัญหากำลังจะผ่านพ้น คุณจะได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ ได้รับความรัก ได้รับหัวใจของเขาเพียงผู้เดียว นี่คือคำทำนายนะคะ Random for You ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ แม่หมอขออวยพรให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ